โอ้
สบายดี ลูกหลานมาทุกคนทุกคนเด้อ แม่หมอนสิ ทอดนมหมูเด้อพี่น้อง
ทอดนมหมู
ตำกระเทียมใส่ก่อน
ตำกระเทียมใส่
เอือบกระเทียม โอ้ย ผงไปเบิดเลย
กระเทียม
เขาว่าทอดกินแซ่บนมหมู เลยสิทอดลองเบิ่งบ่ปิ้ง ทอดเอือบน้ำตาล กระเทียม แป้งนัว
ตำกระเทียม ตำแหลกๆ จะเอือบหยังใส่นี่ ใส่น้ำตาล
แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เอาน้ำตาลใส่
ใส่แป้งนัวด้วยบัดนี้
ใส่แป้งนัวด้วยพี่น้อง
เอือบกระเทียมบัดนี้
เอือบกระเทียม
เอือบเข้ากัน เข้ากัน
แม็กกี้
ใส่แม็กกี้ลงไป แซ่บๆ มานี่ ให้มีรสชาติ
แต่บ่ แม่หมอนบ่มักน้ำมันหอยเด้อ บ่ใส่น้ำมันหอย
มันสีดำ บางคนนะ ก็จะไปทอดแล้วมันดำ น้ำมันหอยนะ
มักน้ำมันหอย มักแบบนี้แหละ เห็นแม่หมอนบ่ซื้อน้ำมันหอยเด้อ บ่มัก ผัดผัก ผัดหยังคือกัน แม่หมอนสิบ่เอือบน้ำมันหอย โอ้ คนยากเด้ หมักไว้ แต่บ่ทอดหมดดอก ทอดครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาเข้าไว้ตู้ ก็จะกินมื้อหน้าก็ทอดกิน เฮาเอือบไปโลดสบาย อันนี้นม แป้งนมเด้อ บ่แม่นน้ำมันอันนี้ แป้งนมมันอันนี้ ใช่ละตุ่มนม ตุ่มนม มีแต่นมอันนี้ บ่แม่นน้ำมันนะ แป้งนม ซื้อโลหนึ่งอัน 80,000 กีบ
เอาลงเลยเด้อจ้า
ทอดลงแล้ว อันนี้ก็เอาไว้ที่ตู้เย็นเนี่ย
ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงเย็นเนาะ ตำบ่ทาง ตำหมักแตงกิน
เออ ว่าสิตำหมักแตงกินกับ ทอดให้มันเหลือง
อยู่ใกล้ๆ เอาเด้อกินกัน เดี๋ยวมันกระเด็นมาพี่
ทอดให้เป็นเหลืองๆ ให้มันเหลืองอ้อยๆ มันจะกินแซ่บ
ได้อย่าเด้อปลาลุงเด้อ
ได้แล้ว สุกแล้ว
ค้างไว้ ต้องน้ำมัน
ตักขึ้นให้น้ำมันสะเด็ด อันนี้จะเด็ดออก จะแซ่บบ่เหลืองห้อยๆแตงเด้อ
ตำแตงจ้า เทียมเป็นนัว
ตำหมักแตงหน่วยนึงตำลายก็กินบ่เบิดดอก ให้ดน
ตั้งแต่เขาน้อยๆพุ่น
โอ้ยแต่อย่างน้อยๆจะบ่ทันได้เกิดไผก็บ่ทันได้เกิดลุงเบิ้ลก็บ่ทันได้เกิด ที่แรกเอากับพ่อเฒ่าใต้
ครกเล็ก
ตกกันเลยนะ แต่ข้าวอยู่ทหารอยู่เหนือ เขารอโคกคายรอบวงตะกี้นี่ ใส่แต่โคกรอถวยรอบวงรอตะกี้นี่ อยู่ทหาร
อืม
จนได้
อร่อย
ลูกจะได้คนจนได้หลาน ยังได้ใส่อยู่เท่าคุมือนี่โคกอันนี้นะ500 กีบ เงินเวียงจันทน์ตะกี้
ทานน้อยๆลง
ตำหมักแตงนี่ก็ตำทั้งเปลือกในโรเดอร์มันจะมีวิตามิน ก็ต้องปอกเปลือก ตำแบบบ้านนอกเฮานี่แหละ กินแบบ
ปาดหมอแตงลงเด้อปาดนี่ปาดลง
ปาดแตง
บ่แม่นคือเล่น
ปาดมังเลน
เล่นบักนาวลงใส่
เล่นมักนาว เด็กลงไป เด็กกวด พ่อสองโซด
สองซ้อน
หน่วยหนึ่งก็บ่ทันหลาย แต่ตำสองหน่วยกินบ่เบิดแล้ว ตำสำนี่แหละ
หุงข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้า
ลุงเบิ้ล แซ่บเนาะ
แซ่บพอดีเลย
อืม
ต้องเติมหยัง
เสร็จเรียบร้อยเด้อจ้าปลาลงและ FC ที่น่ารักมากินนำกันเด้อแซ่บๆตะแลงกัน
สบายดีมาเด้อกินข้าวแรงน้ำกันเด้อ ทอดนมหมูตำหมักแตงนะแซ่บๆ กินง่ายๆ
จิบจิบจิบ
พอให้อิ่มกับพ่อเนาะ สิว่าเนี่ยใด มันก็บ่จักเว้าดอกเว้ายังก็ยันพิษยันพลาด
เฮ้ย นี่เป็นอย่างผิดปะนะ
จักแนวเว้า
สบายดีเด้อจ้า ข้าวตะแรงกันเด้อ ขนาดนี้สุดๆ
ต้มแล้วค่ะอันนั้นปลาให้มา
ต้มแล้วเกลือแล้ว ดำหน่อยกินเบิดเลยสองถาดนะพอดีมัน
อ้าว โกโก้บ่ได้กิน
เออ ตำสิบปักตำน้อยมันกินหลายนี่ให้เราทองมันอีเล่ มันช่องถาด
กินแล้วหลาย
มันกินจงน้อยเดียวเนาะ
มาแซ่บๆกันเด้อลูกหลานเด้อ เขาน้ำยายเขาน้ำแม่เด้อ ทุกเรื่องเสียแรงใจทุกกำลังใจเนาะมาทุกผู้ทุกคน
ได้นะ ขอดนมนะ แล้วไหนมีคำเมาบ่
ฝนตกกับพอดีอายดินออก พอดีฮ้อนฝนตกก็ได้ ตกจากจ้า ฮ้อนคือเก่า ทอดได้แซ่บเด้อหยกโป้เลยเด้อทอดนมนี่
ปวดเลย
สุดยอดแซ่บเอือดน้ำตาลแม็กกี้ แป้นกะจนนั้นก็เอาเขาไปซะ ฝนตกห่ำ ลุงเบิ้ลก็มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นไปอันมาจะรับจ้างพา ลักหัวให้เขา ก็มามื้อนี้มาบางแรง มาก็มาเห็นคันเห็นนี่แล้วไปซื้อแล้วนะมาก็ได้ กับไม่เพิ่นนะก็แก๊กๆอยู่หั่นละ เกลือพอดีแซ่บๆนะ
พอดีเลย
ใส่น้ำตาลก็พอดี มันหวานนัวๆพอดีแซ่บ ไปตลาดเมื่อนาเห็นซื้อมาไว้ก่อนลอยกินอีกก่อน แป้งนมเนี่ยแซ่บเลย
พอแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวให้แม่ให้อีก เออ ส่วนมากินข้าวเหนียวจะมาให้กินเนี่ย
ทางคนก็เอิ้นลูกไปกินข้าวนำ
6 โมงนะแม่น
เฮ็ดกินถ่าลูกอยู่ทางนั้นก็ได้
6 นาทีเหรอ เลย
เดี๋ยวไปนี่ก่อน คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่มอนพากินพาเที่ยว
กะช่องน้องคิงลูกแม่หลาเลยเด้อจ้า ฝากกดติดตามกันเด้อจ้า บ๊ายบาย
บาย